ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้ศาสตร์จะมาทำนายดวงความรัก ของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม ซึ่งชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะ การทำนายดวงเราจะใช้ แฟรี่ทาโรต์นะคะ ไพ่สำรับนี้ในการทำนายดวงความรักนะคะ ซึ่งการทำนายดวงความรักเราจะทำนายใน สาม part ด้วยกัน part แรกในส่วนของ คนโสด part ที่สองจะส่วนของคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ part ที่สามจะเป็นในส่วนของคนมีคู่นะคะ มาดูราศีเมษเดือนมิถุนาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การทำนายดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูอย่างมีสติอย่างงมงายนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็จะดูทั้งลัคนาก็ได้ราศีก็ได้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะวางลิงก์หาลัคนาไว้ หาลัคนาเกิดไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลย ในส่วนของคนโสดชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร คนโสดชาวราศีเมษไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon The Moon ขึ้นมาก่อนเลย คุณมีความกลัว ความวิตกกังวลในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่คุณก็เข้าใจในความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ได้ Nine of Summer นะคะ อ่า ที่มันช่วยเติมเต็มความฝันของคุณนะคะ เวลาจะทำให้ความฝันของคุณ คุณมีความฝันของคุณน่ะ ได้ไพ่ The Star นะคะ คือใน ในความฝันของคุณ คุณหวังว่าคุณจะมีความสุขในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณมีความเพียบพร้อม อันนี้คือ คุณ ความหวังความ สุขความ ฝัน นะคะ เวลาจะช่วยให้อะไรดีขึ้น ได้ไพ่ The Lover นะคะ คุณก็มีความรักนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีความรักในหัวใจนะคะ มีความรักเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณอยู่นะ คนโสดนะคะ แต่ว่าคุณได้ Five of Winter แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วแบบ ไม่ตรง ไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ คุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาทันทีเลยนะ ทำให้ชีวิตไม่มีความสุข คุณพร้อมที่จะเดินออกมาเลยนะ ได้ Three of Spring นะคะ แล้วก็ คุณก็วางแผนไปทีละขั้นทีละตอนทีละ สเต็ปนะคะ คุณมีแผน มีแผนอยู่ในใจ ได้ King of Spring นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีทักษะมีชีวิตมีความต้องการ นะคะ คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาของคุณได้ได้ Two of Autumn นะคะ และคุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องต่างๆที่เข้ามาได้ไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็มีไพ่พระขึ้นมา ไพ่พระขึ้นมา ความหมายอีกอย่างหนึ่งไพ่ The Hermit ขึ้นมาเตือนนะคะ บอกว่า ให้คุณเบรก เกี่ยวกับ เบรกเกี่ยวกับสังคม ให้คุณออกจากสังคมบ้างนะคะ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดี ถ้าคุณเข้าสังคมเยอะเกินไปอ่ะ คุณจะหาคู่ยาก สรุปบางทีคุณมีกลุ่มเพื่อนอยู่กลุ่มเพื่อนฝูงเข้าสังคมเยอะ คุณก็สนุกกับงาน สนุกกับเงิน สนุกกับการ ได้เข้าสังคมนะคะ แต่คุณจะ หาคู่ยากนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะแต่งงานช้า นะคะ ได้ไพ่สเตรงด้วย เออ คุณเป็นคนเก่งคนแกร่ง ได้แต่งงานช้า โอเค รู้แล้วนะคะ ปัญหาของคุณก็คือ ความซื่อสัตย์และความยุติธรรมนะคะ คือคุณยังไม่เจอคนที่มาซื่อสัตย์กับคุณ หรือว่าจริงใจกับคุณจริงๆอะนะคะ คุณเจอแต่คนเข้ามาหลอกลวงหรือเปล่านะคะ มีแต่มีความรักแต่รักไม่จริงจัง รักไม่จริงใจนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคน มีความคิดเป็นของตัวเองด้วยนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณ คุณก็อยากให้เขาเติมเต็มความฝันของคุณน่ะ คุณมีความฝัน แล้วก็ ให้เขาหรือ พยายาม balance ชีวิตอะ balance balance ชีวิตในเรื่องของเวลา ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของครอบครัวทุกสิ่งอย่างจะให้มันเกิดความสมดุลเนาะ ไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาที่จะเข้ามา release แล้วก็ ให้คุณออกจากอดีต สิ่งที่เป็นอดีตก็ให้มันจบไปนะคะ แล้วก็ time to move on ก็สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งอย่าง ได้ไพ่ The Empress คุณมีความสุขดี นะคะ คุณมีความสุขความสำเร็จในชีวิตดีนะ ช่วงนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่า มีความฝันของตัวเอง แล้วก็คนที่เข้ามาก็อยากให้เติมเต็มความฝันของคุณนะ นะ แต่คุณยังหาไม่ได้ อ่า เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้คนโสด จะหาได้ไหม คุณอาจจะแต่งงานช้านะ คนโสด ชาวราศีเมษค่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ ในส่วนของ คนโสดนะ ได้ไพ่ใบเดิม Justice อีกแล้ว คุณต้องการคนที่เข้ามา balance ชีวิตหรือ สร้างความยุติธรรม ให้ความ เข้ามาแบบจริงใจมาดูแล take care กับคุณอะ แต่คุณจะมีอยู่นะ จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่นะ แต่ว่า อาจจะช้านิดนึงนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คุณกำลังมองหาชาวต่างชาติอยู่หรือเปล่า อันนี้นะคะ ไพ่เหมือนขึ้นมา คุณกำลังมองหาชาวต่างชาติอยู่ไหม นะคะ แต่คุณก็จะเจออยู่ แล้วคุณก็จะมีความสุข มีความมั่นคงในครอบครัวนะ คนโสดนะคะ ดูไพ่เพิ่มให้อีก ในส่วนไพ่ของ Romance Angel นะคะ จะบอกจะแนะนำอะไร บอกว่า เสียงให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็ มีความสุข ฟังเสียงของหัวใจ และทำให้มีความสุข แล้วก็ฮันนีมูน Enjoy Holiday Time Together ถ้ามีคนเข้ามาที่สำคัญนะคะ Deception นะคะ ใครบางคนเข้ามาใส่หน้ากากหาคุณในความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณ เลยไม่ค่อยเจอ นะคะ ไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขานะคะ โอเค จบในส่วนของคนโสดราศีเมษนะคะ ก็ถ้ายังไม่เจอคนที่จริงใจก็อยู่แบบโสดๆไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะคะ ค่ะ ก็ต่อสำหรับ ความรักชาวราศีเมษนะคะ มาถึง part ของส่วน คนที่มีความรักไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า <coughs> ในส่วนของ คนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เคลียร์ไพ่ก่อน โอเค ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าความรักของคนมีคนคุยจะเป็นอย่างไร คุณยัง คุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใสนะคะ ร่าเริงสดใสแล้วก็ เหมือนปล่อยให้เป็นโชคชะตาฟ้ากำหนด กงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็ได้ The High Priestess คุณยังมีความกลัวความกังวลนะคะ แล้วก็ ที่ผ่านมาที่เป็นรอง ความรักคือเป็นรอง ความรักยังไม่ชัดเจนนะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขายังไม่โสด สนิทนะคะเขาก็อาจจะยังมีพันธะอยู่นะคะ ได้ Eight of Summer นะคะ Eight of Summer จริงๆมันมีทางสว่าง มีทางออก มีทางเดิน มีทางไปของมันนะ แต่คุณยัง ยังไม่อยากไปอ่ะ อ่า คุณยังอยากอยู่ในมุมของคุณนะคะ คุณยังนิ่งๆอยู่นะคะ คุณยังนิ่งอยู่ คุณยังไม่อยากขยับอะไรนะคะ ตัวคู่ของคุณนะ เขามีความฝัน เขามีทางเดิน มีความฝันของตัวเอง โอ้ไก่เสียงดังจัง อ่า แล้วเขาเป็นคนที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคแล้วใน Tree of Autumn นะคะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วเขาก็สามารถที่จะ ทำทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวเองอะ โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ ในไพ่ The World นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ The World คือเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือในเรื่องของ อ่า สังคมที่เขาเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Ten of Summer Ten of Summer นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้ก็คือเขาเป็นคนที่ มีความเป็น ผู้นำ มีความอยู่ในสังคมสูงนะคะ แล้วก็ได้ Tree of Spring นะคะ แล้วก็ เขาก็วางแผนทีละขั้นทีละตอนอ่ะ เขาไม่ได้รีบเร่ง ตัวเขาก็เลยไม่รีบเร่งนะคะ ตัวคุณก็เหมือนยังหลั่นล้ากับการใช้ชีวิตโสด จะใช้ชีวิตแบบนี้ หมายถึงว่าไม่รีบเร่งที่จะ คุณก็เลยไม่ชัดเจนกันสักที ปัญหาความสัมพันธ์ของพวกคุณด้วยไพ่ Empress คือต่างคนต่าง มีความสุขในแบบนี้แล้วอะ ก็เลยไม่อยากขยับ ไม่อยากที่ขยับไปข้างหน้าหรือก้าวไปข้างหน้า คือได้ไพ่ The Empress ความสุข ความสมบูรณ์ ความพร้อม คืออยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว คุณสองคนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะ อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะ ได้ Four of Autumn นะคะ ก็คือมันก็สามารถ ถ้าอยู่แบบนี้ก็สามารถ balance สามารถรักษาสมดุล สามารถที่จะ balance ทั้งเรื่องชีวิตการงาน การเงิน เรื่องครอบครัวอะไรได้นะคะ อ่า The Queen of Spring นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เชื่อตัวเอง เห็นไหม คุณสามารถที่จะ balance ชีวิตออกมาอย่างนี้เลย คือถ้าคุณอยู่แบบนี้คุณสามารถ balance ชีวิตในส่วนของ การทำงาน ในส่วนของ ชีวิตครอบครัว ชีวิตของที่บ้านได้นะคะ อันนี้คือ ปัญหาของพวกคุณก็เลยไม่ชัดเจนกันสักที ได้ Five of Autumn นะคะ Five of Autumn ก็คือ มีคน คือต่างคนต่าง ช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือกันหรือ อาจจะแบบต่างคนต่าง เหมือนบางคนใช้เงินกับคนละกระเป๋า มีความสุขมากกว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบสรุปได้ Four of Spring Four of Spring ก็คือคุณมีความสุขอยู่แล้ว คืออยู่แบบนี้มีความสุขอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทำไมถึงไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือ คุณสองคนอาจจะมีความฝันเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็คิดว่าอยู่แบบนี้แล้วมีความสุขมากกว่าที่จะทำให้มันชัดเจน เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ จะมีโอกาสได้ ขยับ นะคะ เลื่อนขั้นไหมนะคะ หรือว่าจะต้องอยู่กันแบบนี้ต่อ เอาสามใบค่ะ สอง สาม โอเค เดี๋ยวเปิดให้นะคะ อืม จริงด้วย อยู่แบบนี้แล้วมีความสุขอะ มีความสุข แต่ปัญหาปวดหัวมันก็ยังมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี คุณก็คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ ถามว่ามีความสุขและที่สำคัญ เห็นไหมคะ ต้องมีความอด ต้องมีความอดทน อดทนสูงอะ ไพ่ชาริออตนะ ไพ่ชาริออต อดทนสูง หรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดให้ ไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรนะคะ ในคนที่ มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ โอเค ไพ่บอกว่า forgive and forgiving and learning ก็คือให้คุณ เป็นผู้ให้แล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ ก็คือต้องให้รู้จักให้และรู้จักการ เรียนรู้นะคะ Let your friend help you หมายถึงว่าให้อยู่กันช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อน อ่า แล้วคุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรนะคะ โอเค เข้าใจแล้ว คุณอยู่แบบนี้คุณมีความสุข สถานะพวกคุณก็เลยไม่ชัดเจนสักทีนะคะ แล้วก็เขาแนะนำบอกว่าให้คุณรู้จักเป็นผู้ให้เป็นผู้รับ แล้วก็รู้จักการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเราแล้วถึงจะสามารถไปต่อได้นะคะ ในแบบที่พวกคุณเป็นนะ โอเค จบค่ะสำหรับ สถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูสถานะคนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นอย่างไร คนมีคู่ชาวราศีเมษ ขออนุญาตนะคะ คนมีคู่ชาวราศีเมษนะคะ ในส่วน part ของคนมีคู่ก็คือคนที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันฉันสามีภรรยานะคะ โอเค ไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ คนในไพ่ Six of Summer นะคะ Six of Summer ตัวคุณนะ เป็นคนที่รู้จักให้ เป็นคนที่รู้จักช่วยเหลือ เป็นคนที่รู้จักแบ่งปัน แบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่กังวลนะ ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง แล้วก็ เป็นคนที่ อยู่ในมุมของตัวเอง เป็นคนที่อยู่ในมุมของตัวเองนะคะ แล้วก็ The Prince of Winter พร้อมที่ต่อสู้ฟันฝ่าก้าวไปข้างหน้านะคะ คนมีคู่ชาวราศีเมษนะ แล้วก็ได้ไพ่ Two of Autumn นะคะ ก็ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยทำมาจากใจทำมาจากความคิด คุณคิดดีแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำนะ ตัวคู่ของมาดูคู่ของคุณนะคะ คู่คุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก ได้ไพ่อีโก้ขึ้นมาเลย เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง อ๋อได้ King of Spring มาอีก เป็นคนที่มีลักษณะเป็นเจ้านาย ลักษณะเป็นผู้นำนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่โลเล โลเล ไม่โลเลหรอก เขาบอกว่าเป็นคนที่มี อ่า คือในเรื่องของความรักอ่ะ เขาเป็นคนที่ใช้สมอง เขาจะ balance ระหว่าง การใช้สมองกับใช้ความรู้สึกอ่ะ ฉลาดอ่ะ ฉลาดในเรื่องการใช้ชีวิตคู่อ่ะ อืม ได้ Eight of Winter นะคะ ก็มีไอเดียมีความคิดเป็นของตัวเองสูง ตกลงเขาเป็นคนที่มีอีโก้ มีความเป็นตัวของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองค่อนข้างจะสูงมากนะคะ อ่า แต่เขาก็เปิดใจให้คุณนะ คู่ของคุณ แต่เขาก็ยังเปิดใจให้คุณนะคะ มาดูความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไร <coughs> ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ก็อยู่ด้วยกันดีนะ ใจดี Kindness คุณอาจจะเป็นคนที่ใจดีนะคะ คุณก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยถืออะไรกับคู่ของคุณนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ บางทีสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ผ่านมาคุณก็ปล่อยผ่านไป คุณไม่ค่อยมายึดติดอ่ะ เพราะว่าบางทีบางอย่างอ่ะ มันไม่ยึดติดก็ก็ดีนะคะ ถ้ายึดติดแล้วทำให้เสียความรู้สึก แต่ก็มี ความคิดและความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่นะคะ คุณทั้งคู่เนาะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่พระเข้ามาเตือนเนาะว่าถ้าการใช้ชีวิตคู่ อย่าเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ต้องพยายาม balance แล้วก็หันหน้าเข้าหากัน เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบสรุปปัญหาก็คือ ความสัมพันธ์หรือความรักของพวกคุณก็ จะอยู่ในความ คือต่างคนต่าง ต่างมีความเป็นตัวของตัวเองก็จะเกิดความกลัวนะคะ ยิ่งทุกวันนี้นะคะ สื่อออนไลน์ ไอ ที อะไรที่มันเข้ามานะคะ ก็ทำให้สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกัน ก็จะเกิดความกลัวความวิตกกังวลนะคะ ก็เลยบอกว่าอย่ากลัวอย่ากังวลนะคะ ให้ ทำอะไรให้มีสติคิดให้รอบคอบนะคะ เนาะอาจจะสลับกันได้นะ ตัวคุณเป็นคนใจดี ใจดีใจกว้างนะคะ ใจดีใจกว้าง แล้วก็ ตัวส่วนตัวคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคนที่อีโก้ค่อนข้างจะสูงหน่อยหนึ่ง ถ้าคุณไม่ใส่ใจคุณก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่ต้องใส่ใจมากนะคะ คำพูดบางคำพูดไม่ต้องไปใส่ใจมาก อาจจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา นะคะ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ในคนที่มีคู่ชาวราศีเมษนะ เห็นไหมคะ คุณเป็นผู้ให้ หรือคุณอาจจะเป็นผู้รับ โอเค ชีวิตคู่ของคุณไปต่อได้นะ ไปได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตคู่ หรือบางคู่อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่คุณก็ช่วยเหลือกันดี ดูแลกันดีนะ โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร สำหรับคนมีคู่ชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวดูไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่บอกว่าให้ทำตัวให้มีความสุข ความสุขสนุกแล้วก็มาอีกแล้ว forgiving and learning เรียนรู้ รู้จักเป็นผู้ให้แล้วก็รู้จักเป็นผู้รับแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันที่สำคัญนะคะ อย่าใส่หน้ากากเข้าหากันนะ มีใครบางคนใส่หน้ากากเข้าหากัน ฉะนั้นอย่าใส่หน้ากากเข้าหากัน มีอะไรพูดความจริง มีอะไร เปิดอกคุยกันนะคะ แล้วชีวิตคุณถึงจะไปรอดนะคะ โอเค จบค่ะ ความรักราศีเมษนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ